วอลกัมทูบบุรุราพอดแคสต์สปายพอดแคสสวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับสปายพอดแคสต์จากรโรงพยาบาลบัมรุงราชที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกระดูกสันหลังของตัวคุณเองมากยิ่งขึ้นครับรู้จักกับอันตรายและโรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับกระดูกสันหลังพร้อมทั้งวิธีการดูแลรักษาและป้องกันอย่างถูกต้องโดยแพทย์ผู้ชำนาญการ ผมหนุ่มชนพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการครับอาการปวดคอปวดหลังนอกจากจะกระทบกับคุณภาพชีวิตประจำวันแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังปล่อยทิ้งไว้ให้เหลื้อรังแล้วอาจจะเป็นอันตรายที่เป็นสาเหตุนำไปสู่ความพิการได้นะครับหากคุณผู้ฟังกำลังมีอาการปวดอย่าปล่อยไว้จนเลื้อรังทางที่ดีควรหาวิธีบรรเทาและรักษาอย่างถูกต้องกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับสำหรับสปายพอดแคสต์ในวันนี้ เราจะมาพูดคุยกันถึงทางเลือกในการบรรเทาอาการปวดคอปวดหลังด้วยวิธีการฉีดสเตียรอยเข้าข้อต่อกระดูกสันหลังหรือข้อกระเบนเน็บครับโดยแขกรับเชิญของเราก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีท่านเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการวิสัญญีวิทยาและการระงับปวดจากสถาบันกระดูกสันหลังโรงพยาบาลบำรุงราชรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนุตตันติสุรินสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีค่ะ คุณหมอครับการลดอาการปวดคอปวดหลังด้วยการฉีดสเตียรอยเข้าข้อต่อกระดูกสันหลังหรือข้อกระเบนเน็บเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับคุณหมอครับการฉีดสเตียรอยเข้าข้อต่อกระดูกสันหลังเพื่อลดปวดหลังบริเวณส่วนล่างนะคะส่วนการฉีดสเตียรอยเข้าข้อกระเบนเน็บเนี่ยจะลดปวดหลังบริเวณก้นสะโพกค,ค่ะคตำแหน่งแตกต่างกันค่ะผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านเนี่ย อาจจะเข้าใจนะฮะว่ากระดูกสันหลังเนี่ยนะครับข้อต่อกระดูกสันหลังเนี่ยอยู่บริเวณไหนแต่พอมาพูดถึงเรื่องของข้อกระเบนเน็กคำนี้ยนะครับคุณหมอครับทานสังเกตง่ายนี่คืออยู่ตรงไหนฮะคุณหมอฮะอยู่ต่ํากว่าบริเวณที่เราคาดเข็มขัดอ๋อลงมาก้นแล้วก็สะโพบริเวณนั้นครับอย่างที่เข้าใจเลยชัดเจนเลยนะครับคุณหมอครับวิธีการรักษาทั้งสองแบบนี้นะครับจะใช้ลดการปวดที่เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ และเป็นอาการปวดที่เกิดบริเวณไหนบ้างครับที่พบได้ไบ่อยครับค่ะวิธีการฉีดสเตอรอยด์เข้าข้อไม่ว่าจะเป็นข้อที่กระดูกสันหลังหรือข้อกระเบนเน็บก็คือเพื่อลดอาการปวดจากข้อเหล่านั้นนะคะบริเวณก็จะเป็นตำแหน่งที่ข้ออยู่เลยค่ะสาเหตุเนี่ยจะเป็นจากการอักเสบที่เกิดจากอุบัติเหตุก็ได้การใช้งานหนักก็ได้เช่นการเล่นกีฬาหรือจากการที่ข้อเหล่านั้นเสื่อมและสึกแล้วก็เกิดการอักเสบค่ะครับ ที่ผ่านมานะครับที่เคสที่คุณหมอเห็นอยู่บ่อยๆเนี่ยมักจะเป็นวัยไหนฮะคุณหมอแล้วแล้วส่วนใหญ่เขาทํากิจกรรมอะไรถึงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับวัยที่เจอบ้าได้บ่อยจากการที่ข้อเสื่อมก็คือผู้สูงอายุนะคะคอุบัติการ์จะเพิ่มขึ้นเมื่ออายุเกิน65ปีค่ะแต่ว่าถ้าวัยทํางานเนี่ยก็เป็นจากอุบัติเหตุก็ได้ครับหรือการออกกําลังกายผิดท่านี่ก็ได้ครับ คุณหมอครับข้อดีในการลดปวดด้วยการฉีดสเตียรอยเข้าข้อต่อกระดูกสันหลังหรือเข้าข้อกระเบนเน็บเนี่ยคืออะไรครับแล้วใครบ้างที่เหมาะที่จะรักษาอาการปวดด้วยวิธีนี้ครับข้อดีคือการที่ยาสเตียรอยเนี่ยก็จะอยู่ในข้อนะคะก็จะลดอักเสบตรงจุดคนไข้เนี่ยสามารถลดการกินยาแก้ปวดได้นะคะ คนที่เหมาะสมเนี่ยจะเป็นคนที่ทํากายภาพบําบัดร่วมกับรับประทานยาแก้ปวดแล้วไม่ดีขึ้นใน2อถึงสสัปดาห์ค่ะครับวิธีการรักษาแบบนี้มีข้อจํากัดในการรักษาอะไรบ้างครับคุณหมอครับค่ะข้อจํากัดก็คือว่าเราต้องดูว่าคนไข้นั้นเคยได้รับเสเตียรอยจากการฉีดที่ตำแหน่งอื่นไหมนะคะบางคนเนี่ยเขาก็จะฉีดสเตียรอยเข้าหัวไหลหรือเข้าเข่าเราต้องดูปริมาณที่ได้รับในปีนั้นค่ะ การที่จะได้รับสเตียรอยเนี่ยไม่ควรเกิน3ามเข็มใน1ปีนะคะครับคุณหมอครับวิธีการนี้เหมาะที่จะใช้รักษาอาการปวดแบบฉับพลันหรือว่าปวดแบบเรื้อรังครับแบบไหนเหมาะกันฮะเป็นคำถามที่ดีค่ะสเตียรอยเนี่ยจะลดอาการอักเสบในข้อที่เป็นแบบอักเสบเฉียบพลันได้ดีกว่าเรื้อรังนะคะเพราะฉะนั้นเฉียบพลันของอาจารย์หมายถึงว่าเพิ่งปวดมาภายใน6เดือนแรกค่ะครับคุณหมอครับที่ผ่านมาในการรักษาเนี่ยนะครับ คนไข้มีเอฟเฟกต์จากการรักษาอย่างไงบ้างไหมครับคุณหมอครับในแง่ของฤทธิ์ระงับปวดหรือผลข้างเคียงนะคะครับผลข้างเคียงครับคุณหมอฮะอ๋อผลข้างเคียงเนี่ยการฉีดยาเข้าคอเนี่ยผลข้างเคียงจากหัตการเลยเนี่ยพบน้อยมากพอกเราใช้เข็มขนาดเล็กค่ะคส่วนมากจะเป็นผลข้างเคียงจากตัวยาสเตียรอยมากกว่าเช่นยาสเตียรอยจะทําให้น้ําตาลในเลือดเพิ่มขึ้น สาวันเพราะฉะนั้นต้องดูน้ําตาลของโดยเฉพาะคนไข้เบาหวานะคะว่าก่อนฉีดยาสเตรอยเนี่ยเขามีน้ําตาลในเลือดสูงไหม,มเขาควบคุมเบาหวานได้ดีหรือเปล่าครับ,รบตรงนี้คุณหมอก็จะเป็นผู้ประเมินเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่จะเข้ารับการรักษาก็จะมีความอุ่นใจเมื่อมาพบกับผู้เชี่ยวชาญนะครับคุณหมอครับมีคําถามต่อครับว่าต้องใช้ยาชาหรือว่ายาสรบในการฉีดยาชนิดีนดีหรือเปล่าครับคุณหมอครับ อ๋อไม่ต้องดมยาสลบเลยค่ะการฉีดสเตียรอยด์เข้าข้อเนี่ยสามารถทําได้โดยการฉีดยาชาเฉพาะที่ค่ะครับก็แปลว่าเป็นการฉีดแบบเบาๆถ้าพูดไปแล้วก็คือเบาๆไม่ได้เหมือน<ม>ทําฟันเลยอ๋อฮะถ้าอย่างนั้นก็สบายใจนะครับสําหรับคุณฟังบางท่านที่อาจจะกังวลใจว่าโอ้โหจะเจ็บมากไหมจะยุ่งยากไหมก็คุณหมอได้อธิบายแล้วนะครับว่าไม่ยุ่งยากเลยนะครับคุณหมอครับฉีดแล้วเนี่ยหลายคนคาดหวังว่าจะหายปวดเลย จะหายเลยหรือเปล่าครับแล้วก็หายขาดไหมถ้าเกิดว่าไม่หายขาดเนี่ยต้องมาฉีดซ้ําบ่อยแค่ไหนครับค่ะยาสเตียรอยก็จะลดอักเสบได้ใน1-3ถึงวันนะคะคส่วนมากจะลดปวดได้ในวันที่4แต่คุณหมอฉีดยาสเตียรอยผสมกับยาชาเพราะฉะนั้นหลังฉีดเสร็จก็จะมีฤทธิ์ระงับปวดทันทีค่ะจากยาชาส่วนมากก็จะอยู่ได้6 1ถึงชั่วโมงครับแล้วการฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับคุณหมอ สามารถที่จะรับการปวดเนี่ยอยู่ได้นานสักกี่เดือนนะครับคุณหมออ่าเป็นคําถามที่ดีนะคะก็คืออยู่ได้นานสามถึงหกเดือนค่ะสามารถฉีดซ้าได้ก็คือสูงสุดสามครั้งต่อปีอ,อ๋อครับบางคนอาจจะรู้สึกกลัวครับคุณหมอเมื่อต้องฉีดเข้าไปที่ข้อต่อกระดูกสันหลังหรือว่ากระเบนเน็บอยากจะสอบถามคุณหมอครับว่าวิธีนี้เนี่ยปลอดภัยมากไหมแล้วก็มีผลข้างเคียงอะไรบ้างครับคุณหมอฮะค่ะ วิธีการฉีดยาเข้าข้อเนี่ยปลอดภัยมากนะคะคเพราะว่าตำแหน่งของข้อเนี่ยอยู่ตื้นอ,อยู่ห่างเส้นประสาทแล้วหลอดเลือดใหญ่มากนะคะคผลข้างเคียงเนี่ยพบได้น้อยมากไม่มีรายงานอุบัติการว่าฉีดยาสเตียรอยแล้วมีผลข้างเคียงรุนแรงกับคนไข้นะคะรายงานทั่วโลกเนี่ยไม่มีครับ อยากจะถามคุณหมอคือถ้าเกิดว่าผมทํางานแล้วก็วางแผนว่าจะรักษาด้วยวิธีการเนี้นะครับคือผมจะต้องเตรียมตัวเนี่ยในการที่จะพักฟื้นยังไงฮะคุณหมอระยะเวลาเนี่ยนานแค่ไหนในการที่จะให้เวลาตัวเองในการรักษาแบบนี้ครับคุณหมอค่ะหลังจากได้รับการฉีดยาสเตียรอยเข้าคอเนี่ยก็คุณหมอแนะนําให้พักอยู่กับบ้านสัก24ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นก็เริ่มออกกําลังกายเบาๆหรือทํากายภาพบําบัดได้ค่ะโอ้ใช้เวลาไม่เยอะนะฮะ ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าต้องพักฟื้นเป็นสัปดาห์แล้วค่อยไปใช้ชีวิตได้ผพฟังคุณหมออธิบายแบบนี้แล้วเนี่ยคือแปบ๊บเดียวตอนนั้นเองไม่นานเลยนะครับคุณหมอครับเป็นคําถามที่อยากจะถามแทนคุณผู้ฟังหลายท่านนะครับว่าต้องนานแค่ไหนฮะที่สังเกตอาการตัวเองเนี่ย แล้วจะประเมินได้ว่าแบบนี้เนี่ยคือเสี่ยงแล้วก็อันตรายครับอ่าเป็นคําถามที่ดีค่ะทฤษฎีก็คือว่าส่วนใหญ่อาการปวดเนี่ยมักจะหายได้เองภายใน4ี่ถึงหสัปดาห์นะคะคถ้า4ี่ถสัปดาห์ไม่หายแนะนําให้พบแพทย์ค่ะอืมครับครับ,ค,รบคือไม่ต้องรอเป็นเดือนขนาดนั้นไม่ต้องรอรให้ครบปีหรือว่าครึ่งปีไม่ต้องเก็บเอาไว้ค่ะครับได้ฟังแล้วคุณผู้ฟังหลายท่านก็ ได้ประโยชน์ทั้งในเรื่องของการดูแลตัวเองแล้วก็วิธีการรักษาที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเป็นคำถามสุดท้ายครับคุณหมออยากจะขอคำแนะนำจากคุณหมอในการดูแลตัวเองเบื้องต้นครับถ้าเกิดว่ามีอาการปวดคอปวดหลังเนี่ยเราควรที่จะทำยังไงครับคุณหมอหรือว่ามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงไหมเพื่อที่จะได้ไม่กระทบอาการที่จะทำให้เกิดปวดคอปวดหลังสำหรับคนที่ยังไม่เป็นนะฮะค่ะก็เอาคนที่ปวดก่อนนะคะค,คือคนที่ปวดคอปวดหลังเนี่ย อันดับแรกก็คือพยายามประเมินอ,อาการตัวเองเนาะว่าไม่ได้มีอาการที่มันดุนแรงเช่นแขนขาอ่อนแรงเนี่ยถ้ามีเนี่ยอันนี้ต้องพบแพทย์รักษาเบื้องต้นด้วยการพักรับประทานยาแก้ปวดนะคะประมาณสาถึงห้าวันถ้าไม่ดีเนี่ยแนะนำให้พบแพทย์จะได้รักษาตรงประเด็นแล้วก็ความปวดเนี่ยอย่าเก็บไว้คนเดียวคะ่ะให้แพทย์เขาช่วยดูนะคะมีเทคนิคในการรักษาเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยมีความปลอดภัยในการ ฉีดยาหรือหัตถการระง,งับปวดมากนะคะในกรณีของคนที่ไม่มีอาการปวดเนี่ยแนะนำให้ทำการฟื้นฟูกล้ามเนื้อแกนกลางหรือว่าคอมัสเซอนะคะเช่นการเล่นกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือหลังล่างนะคะจะทำให้ลดการกระแทกที่กระดูกหรือลดการอักเสบในกระดูกได้ลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการปวดได้ค่ะ ที่คุณหมอบอกมันสักครู่คือทํายังไงครับถ้า,าคร่าวๆนะครับคุณหมอฮะอ๋อซิกแพคเนี้ยหรอคะ <S <S ใช่ฮะส่วนมากก็จะมีการแนะนําให้ทําในท่านอนงายค่ะนะคะอาจจะเอาเข่ามากอดทําให้มีการขยับกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องก็ได้นะคะครหรืออีกอันนึงก็คือการที่นอนงายแล้วก็ยกข้อเท้าให้เหนือยกว่าพื้นนะคะอันนี้อาจจะอาจจะยากในบางคนประมาณสัก3-5นิ้วค้างไว้1ิวินาทีแล้วก็ลงครับ ก็เหมือนกับการซิดอัพคล้ายอย่างนั้นนั่นเองใช่โมไม่น่าเชื่อว่าจะได้ประโยชน์มากเลยนะครับคุณผู้ฟังครับสําหรับการฉีดสเตียรอยเข้าข้อต่อกระดูกสันหลังหรือข้อกระเบนเน็บเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการบรรเทาอาการปวดคอปวดหลังโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับและสําหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่กําลังประสบปัญหาเหล่านี้อยู่บอกเลยนะครับว่าถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ ลองแวะมาปรึกษาทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลบำรุงราชได้เลยนะครับเราพร้อมดูแลคุณด้วยความใส่ใจสูงสุดวันนี้ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนุษตันติศิรินแพทย์ผู้ชำนาญการวิสัญญีวิทยาและการระงับปวดจากสถาบันกระดูกสันหลังโรงพยาบาลบำรุงราชมากๆเลยนะครับที่ได้สละเวลามาให้ความรู้และข้อแนะนำดีๆกับผู้กลอต่อเนื่องจนมาถึง3 EP แล้วครับ วันนี้หมดเวลาของ Spy Podcast กันแล้วคุณผู้ฟังสามารถติดตามฟังย้อนหลังได้ทุก EP ีผ่านทาง YouTube Soundcloud, Spotify, Google Podcast และ Apple Podcast กดไลค์กดแชร์หากถูกใจในเนื้อหาหรือกด Subscribe และ notification แจ้งเตือนเอาไว้คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดทุกความน่าสนใจที่เรานำมาเสนอแน่นอนครับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะฝากคำถามของคุณเอาไว้ในคอมเมนต์หรือส่งคำถามมาที่บํารุงราช YouTube ก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ผมและคุณหมอต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ใน s y y p o d c s t สําสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ